นาแดนนี้ไม่มีความหมาย เหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควา
โอ้
ย
ย
เหม็นสาบ
โอ้ พี่น้อง เอ้ย บรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนา กระเทียม ใส่แล้วพี่น้อง เกลือ ใส่เลย ใส่เลย ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่เลยพี่น้อง ผงชูรส น้ำตาล ใส่เลย โอ้ย ขาดบ่ได้หนาว ใส่เลยพี่น้อง บักนาวใส่หลายๆเด้อพี่น้อง เลย พระเอกเลย ปลาร้า ใส่เลย สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้เฮาได้กุ้งเนี่ย กุ้งเลยพี่น้องเฮาสิมาเฮ็ดเขาเอิ้นอิหยัง กุ้งซาซิมิอิหยังเนี่ยพี่น้องบ่เคยกินจักเที่ยหัวก็สิกินครั้งแรกไปพี่น้องลุยเลย อีกน้ำจิ้มใส่ กินนี้เฮาตำ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู โอ้สะอ่อนหลาย พุ่นน่ะ โอ้ย เกิดมาบ่เคยกินจักเที่ยสิลองกินเบิ่งเที่ยแรกพี่น้องเอ้ยสิเป็นแนวใด <laughs> โอ้ยพุ่นน่ะเบิ่ง โอ้ กุ้งกุ้งกุ้ง หัวเด้อโอ้ยสดดีหลาย สดดีหลายพี่น้อง ไป กุ้งเฮาอะ สดๆเลย คุยพี่น้อง คุยเลย เนื้อหวานหวานพี่น้อง ผักชีต้นหอม เนื้ออิหยังมาหวานคักหวานแน่เดี๋ยวพี่น้อง บ่เคยกินจักเทื่อ นี่ป้า แซ่บคัก โตมาพี่น้อง หักหัวเลย คำใหญ่ คุณป้า บรรยากาศลมเย็นหุยหุยพี่น้อง ไฮ่ทุ่งนา อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน มีเสียงค่ะ ตัวใหญ่ สดๆเลย คุยพี่น้อง จุ่มเลย ผักชี ต้นหอมเนอะ กับอันนี้มีแฮงซ่าเลยพี่น้อง ของโปรดประโยชน์หลายหลาย อันนี้น้ำพี่น้อง ต้นหอมเขา ถามว่าแซ่บบ่ แซ่บพี่น้อง มันคนละอารมณ์กับกุ้งย่าง กุ้งเผา พวกอย่างเนี่ยพี่น้อง กุ้งสดนี่มันสิเนื้อหวานหุยหุยหุยรส มีแฮงมีหยัง ยำเข้าไปหวานอยู่ในปากเลย พี่น้อง สุดยอด ดีคัก อุ้ย บรรยากาศดีคักพี่น้องเอ้ย เงินฟ้า กินน้ำได้มีแค่นั้นพี่น้อง พี่น้อง ฝากช่องของเฮาด้วยพี่น้อง ง่ายๆ สไตล์บ้านทุ่ง เฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ง่ายๆ นี่แหละพี่น้อง บ่มีหยังหลาย เฮ็ดแบบบ้านๆ เฮา เฮาก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะพี่น้อง ให้กำลังใจกันหลายๆ เข้ามาติดตาม เข้ามาคอมเมนต์ ถูกผิดเฮาบ่ว่า เฮาสิได้แก้ไขปรับปรุงนะพี่น้อง มาเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณครับ